สวัสดีครับเพื่อนสมาชิก FC ทุกท่านครับผม มื้อนี้ผมมาเลาะขายลอตเตอรี่ได้มาเจอ ครูบาครับเพิ่นเป็นคนฝันแม่นครับแล้วก็ ถือว่าถูกเลขดูครับในช่วงที่เขามานี่เพิ่นเคยถูก ตลอดปีก็มีครับแต่หากเพิ่นบ่ได้ถูกหลายนะครับบางเทื่อก็ ถูกเลขท้าย2ใบ3ใบเกี่ยวกับ ลอตเตอรี่เลยครับ เฉพาะ เลขของลอตเตอรี่เท่านั้นครับ พอดีมามื้อนี้ก็ได้มาสนทนาธรรมกับเพิ่นว่าเพิ่นฝันตัวใดว่าซั่นวันนี้ครับ เพิ่นก็เลยเดี๋ยวเล่าความฝันให้ฟังด้วยครับ ว่าจั่งใดครับ
ฝันว่าค้อนตีตะปูตกใส่หัวซื้อลอตเตอรี่นี่ไว้แล้วก็เลยฝัน
อืมครับ
ฝันก็เลยว่าเลขนี่มันน่าสิเข้าแล้วนะก็เลยบอกญาติโยม ข้าเพิ่นอยากเอาไปเสี่ยงโชค
เสี่ยงโชค เฉพาะลอตเตอรี่เท่านั้นเด้อครับนี่ครับเพื่อเป็นแนวทาง
เฉพาะลอตเตอรี่แนวทาง
ครับผม
แต่ว่าปีนี้ก็ เข้ามาทุกงวดนะปีนี้ปี 67นี่
ครับผม 67นี่เข้ามาทุกงวด
ถือทุกงวดเลยลอตเตอรี่นี่
ครับ บ่ถูก3ตัวหน้า ก็3ตัวท้าย บ่3ตัวท้ายก็2ตัวนะครับเนาะ ดวงเพิ่นกำลังมาครับเพราะว่า เบิ่งตามโหราศาสตร์เพิ่นว่าในรอบ มัน ศักยศาสตร์12ราศีนี่ครับเพิ่นตกกับว่าฉัตรเงินพอดีนะครับผม
ตกสันเงินพอดีปีนี้
ตัวสัตว์เงิน เลย พอเป็นแนวทางเพิ่นมีโชคดูครับ ยิ่งแก้วกัน วัดเพิ่นก็กำลังสร้างนะครับสร้างศาลาการประเรียนแล้วก็ มีแม่ตะเคียนขึ้นมาพร้อมนะครับแม่ตะเคียนมาอยู่วัดเพิ่นอยู่แถวนี้ครับอยู่อำเภอกุดบากครับผมใกล้ๆกันกุดบากครับ
วัดป่าโป่งเจริญธรรม
วัดป่าโป่งเจริญธรรมนะครับวัดป่าโป่งเจริญธรรมครับ เพื่อผู้ใดมามีจิตศรัทธาหรือแวะมาทางนี้ก็เข้ามาสักการะบูชา พอดีมื้อนี้ก็เป็นช่วง บุญพระเวทพอดีครับ
งานบุญพระเวท
บุญเดือน4 22 ของ 14ก็ วัฒนธรรมอีสานบ้านเฮาครับ เดี๋ยวพอผมลงคลิปนี้แล้วผมสิ พาไปรับชมเบิ่งเพิ่นจัด
พุ่น
เตรียมกองบุญกองงาน
แล้ว
อันนี้ก็เลยเอาเลขสวยๆงามๆมาฝากครับเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับเฉพาะลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับงวดนี้ครับ งวดวันที่1เมษายน2567ครับพี่น้อง เป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์พอดีนะครับ ก็เลยมาให้รับชมรับฟัง เดี๋ยวเรามาเบิ่งตัวเลขกันครับว่าที่เพิ่นนั่นให้มาเป็นแนวทางกัน มีเลขอันใดครับ อันนี้เลขที่เพิ่นเอาลอตเตอรี่ไปแล้วแล้วเพิ่นฝันดีนะครับผม เลขความฝันของเพิ่นว่าเพิ่นฝันว่า
เฮ็ดศาลานั่นล่ะ
เพิ่นว่าเฮ็ดศาลาที่อัน
กำลังก่อสร้างอยู่นี่ล่ะ
อยู่กำลังก่อสร้างอยู่นะครับเกี่ยวกับอันแล้วก็แม่ตะเคียนก็อยู่ข้างๆ เพิ่นฝันว่า
ค้อนตีตะปูตกใส่หัว
ค้อนตีตะปูอยู่เทิงเครื่องคานนะครับ ตกใส่หัวเพิ่นนะครับเลือดอาบหัวเลยครับ บาดนี้ เพิ่นก็เลยไปเบิ่งเลขค้อนเนี่ย ตามเพิ่นตื่นฝันขึ้นมายามมื้อเช้าไปเบิ่งค้อนบ่ครับ
มันมีเลข27 อยู่หั่น
เพิ่นไปเบิ่งเลขค้อนนั่นมันมีเลข27เด้ครับมี27อยู่บัดนี้เพิ่นก็เลย
ติดอยู่ด้ามค้อนนั่นล่ะ
เพื่อเป็นแนวทางครับเป็นด้านค้อนอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ อันนี้เฮาสิมาเบิ่ง ตัวเลขกันครับเบิ่งตัวเลขเด้อครับผมสิพามารับชมเนี่ย เดี๋ยวให้เบิ่ง เลขตัวนี้ไปก่อนครับผม เลข905นี่ก็ ถือว่าเป็นเลขรหัสประจำพระองค์ของพระเทพนะครับ เพราะว่าเพิ่นสิครบรอบ วันเกิดเพิ่นวันที่2เมษายนนะครับ กันนี้เป็นเลขรหัสเพิ่นก็เป็นเลขมงคลนะครับ905นะครับ พระชนมพรรษาเพิ่นก็68หรือ69นะครับผมแต่อันนี้พระอาจารย์เพิ่นให้มาเป็นเลขมงคลเป็น905กับอีกตัวหนึ่งเป็น6เลข9เพื่อกลับหัวครับเพิ่นเลข950นะครับ แล้วก็67 68นี่ครับเป็นเลขที่ทิมบ่ได้ครับผม บัดที่นี้เลขความฝันนั่นนะครับที่เพิ่นฝัน ตัวนี้เด้อครับพี่น้องนะครับ แคปไว้เด้อครับแคปไว้เด้อครับ72อย่าลืมกลับหัวนำครับเป็นเลขความฝัน เพิ่นฝันแม่นแล้วก็ช่วงนี้ครับเพิ่นถือเลขดุครับ ตั้งแต่ปีใหม่มานี่เพิ่นถือกับปุกงวดเด้อครับ แต่ว่าบ่ได้ถือหลายถึงร่ำถึงรวยครับเพราะว่าเพิ่นก็เล่นพอความสนุกสนานเพื่อเป็นความบันเทิงครับ ถือเที่ยละใบ2ใบครับผมลอตเตอรี่ เฉพาะรัฐบาลเท่านั้นนะครับพี่น้องครับ ครับผม มีเลขเด็ดอยู่ในคลิปนี้นะครับ โปรดเก็บไว้พิจารณา ว่าเป็นแนวทาง งวดเดี๋ยวผมเขียนให้ก่อนครับงวดวันที่1วันที่1เดือน4นะครับ0104 67งวดประจำวันที่1 เดือนเมษายน พุทธศักราช 2567 นะครับ นี่ครับเลขฝันเพิ่นฝันดีครับเพิ่นวงกลมไปเลยครับตัวนี้ 7227 อันนี้ก็คือเลขมงคลนะครับพี่น้องเนาะ รู้สึกว่าตอนนี้นาซี ลอตเตอรี่ก็นาซีเบิดแล้วครับ นอกจากคนที่สั่งไว้ตั้งแต่งวดก่อนๆหรือว่าหลังเลขออกแล้วสั่งเลย ลอตเตอรี่ก็สิได้อยู่905ครับ5005นี่เป็นเลขมงคลนะครับดังแน่นอน รีบจับหาไว้ครับ แต่สำหรับเลขความฝันนี่ก็นี่ครับ เพราะว่าหยัง เพราะว่าเพิ่นฝันแม่นครับช่วงนี้ครับ สำหรับงวดนี้ปีใหม่มานี่ก็ถือมานี่ก็เป็นงวด เมื่อกี้นี่งวดที่ 4 เนาะถือทุกงวดครับ
ถือทุกงวด ถูกทุกงวดเลย
ถูกทุกงวด อันนี้บ่ได้โม้ครับเพิ่นเว้าเรื่องจริงเพราะว่าเพิ่นก็สั่งเอาลอตเตอรี่ครับ ทางครอบครัวผมนะครับเอามา ให้ครูบาเพิ่นอยู่นะครับผม บ่ถือ3ตัวหน้ากับ3ตัวท้ายนะครับผม บ่ถือกัน บ่ถือ2ตัวว่ะ ก็ถือ3ตัวครับผม
ถือสองตัวเลขล่างนะก็ถือ
ถือเลขล่างมันก็ถือ
น้ำครอบครัวเพิ่นนี่ล่ะ
นี่ละอันนี้ก็คือเรื่องจริงนะครับผม อันนี้สำหรับผู้ใดมาเห็นคลิปนี้ก็ ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับ72นี่ก็น่าสนใจนะครับพี่น้อง7227
มันอายุนั่นนี้อายุ
ครับผม แล้วก็เป็นช่วงที่ เกี่ยวกับเลข คุณครูปรีชานำเพิ่นตัดสิน แล้วก็เพิ่นแพ้นะครับ เลขที่ออกวันนั้นก็726นะครับแต่คดีก็ครูปรีชาก็ถูกจำคุก2ปีนะครับ มีส่วนครับมีส่วน นะครับ เอาไปเทียบเบิ่งครับว่าไผเลขเด่นเลขดับตัวใดครับผม ถ้ามักก็กดไลค์เด้อครับกดไลค์กดแชร์ให้นำหน่อยครับผม อันนี้เพื่อเป็นแนวทาง พอดีมีเลขหยังสวยๆก็เสียมารับฟังครับ สำหรับสูตรเลขกันจากสำนักต่างๆครับ ผมก็ สิ จะมาลงให้ชมครับเป็นผมบ่เน้นเอามาลงหลายดอกครับเพราะว่าผม บ่จำเป็นว่าผมสิทำคลิปทุกมื้อมื้อละ2คลิป3คลิปครับ เพราะผมเน้นนานๆผมจะลงทีครับ ผมไม่เฉพาะเจาะจงเฉพาะเป็นแนวทางครับผมทำ คล้ายๆว่าทำสนุกสนานไปนะครับผมเพื่อพ่อหยังคิดหยังได้กันลงเพื่อมาให้รับชมนะครับผม ครับตอนนั้นก็ไป สำนักอาจารย์นอตตี้ ก็ได้โชคมากครับได้โชคจาก เลขถูกมากครับงวดนั้นก็ งวดที่ออก603ครับวันนั้น ครับงวดก่อนๆนะ ผมก็ได้03ครับผม30ครับ งวดนั้นก็ได้มา ก็สิตามไปหาต่างๆงวดนี้ก็สำหรับเลขอาจารย์นอตตี้เพิ่นก็ ฟันมาแล้วเนาะครับพี่น้องเนาะ ตามที่เล่าลงคลิปไปแล้วครับ ผมก็ถือว่าเป็นลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นก็เคยเข้าไป หาเพิ่นนะครับผม ก็เลยเอามารับชม อย่าลืมเด้อครับ อันนี้ก็ใกล้ท้ายคลิปแล้ว เดี๋ยวผมสิพาไปชม เพิ่นจัดประดับประดาด้วยงานพระเวสสันดรครับผม เวลาในการทำคลิปนี้ YouTube เขาก็ให้ลงเป็น 10 นาทีขึ้นไปเนาะครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวผมสิพาไปรับชมพุ้นนะครับ เพิ่นเฮ็ดศาลาการเปรียญ วิถีชีวิตอีสานบ้านเฮานะครับผม นี่ครับ บริเวณโบสถ์ศาลา ประดับประดาสวยงามครับพี่น้อง นี่ทางเข้าวัดเข้าวาประดับสวยงามครับ สำหรับวิถีชีวิตอีสานบ้านเฮานะครับผม นี่มาเบิ่งประเพณีบ้านครับ บุญพระเวสสันดรครับผม วัฒนธรรมอีสานบ้านเฮา บางอำเภอบางจังหวัดครับผม นี่ครับพี่น้อง สวยงามนะครับ สวยงาม ก็เป็นซุ้ม แล้วก็สิมีการเทศน์การหยังครับ เกี่ยวกับพุทธประวัติขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าครับ สวยงามครับพี่น้อง นี่แหละครับเป็นวิถีชีวิตของชนเผ่าของคนอีสานบ้านเฮานะครับผม มีกิจกรรมงานบุญฮีต 12 คอง 14 ให้เฮาได้เพลิดเพลินสนุกสนานครับผม ตลอดทั้งปีครับผม สำหรับคลิปนี้ ท้ายคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงแค่นี้เด้อครับ บนศาลาก็เป็นวาดภาพนะครับ เกี่ยวกับพุทธประวัติขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ขอจบคลิปนี้แต่เพียงภาพนี้เด้อครับ มีพญานาค มีดอกบัวครับผม ครับผมขอจบเพียงแค่นี้เด้อครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อครับ อย่าลืมกดติดตาม และสนับสนุนช่องวุฒิได้เด้อครับ สวัสดีครับ